พ่อ
หืม
พ่อเป็นอธิการนี่พ่อจะทำอะไรเพื่อรุ่นใหม่เหมือนเด็กเหมือน เจ บี อะให้มาสนใจราชภัฏอะครับ
คือหมายถึง new generation
ใช่ครับ
โอเค สิ่งแรกเลยที่พ่อจะทำก็คือ ทำให้เขารู้สึกได้ว่าที่นี่มันเป็นที่ที่ตอบสนองความต้องการของเขา เพราะคนรุ่นใหม่ต้องการ อิสระมีความเป็นตัวของตัวเอง ชอบแสวงหา ซึ่งถ้าพูดถึงปัจจุบันสิ่งที่จะช่วยเขาได้คือเรื่องเทคโนโลยี เช่น เอ ไอ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพ่อจะทำให้ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนถ้าพูดตรงไปตรงมาคือทุกตารางนิ้วของราชภัฏเนี่ยมันสามารถ support ความต้องการของเขาทางด้านตรงนี้ได้ เช่นมีอินเทอร์เน็ต high speed high speed เนี่ยนะที่แบบเขานั่งอยู่ไหนเข้าตรงไหนสามารถเข้าได้ มีซ็อกเก็ตคือปลั๊กไฟที่เขาสามารถเสียบชาร์จได้สำหรับอุปกรณ์ gadget เขาถ้าแบบมัน low แบตเตอรี่อะไรเงี้ย นั่นคืออันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือจะทำให้เขา มีความรู้สึกว่ามีตัวตน เช่นฟังความคิดเห็นของเขาในการทำกิจกรรม หลายๆอย่าง สร้างพื้นที่ให้เขาได้แสดงออกใช้ความสามารถแบบคนรุ่นใหม่ นอกจากพื้นที่ออกกำลังกายแล้วทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขามีสุขภาพร่างกายที่ดีแข็งแรง ที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งมาก ๆ เลยก็คือหลักสูตร จะต้องทำหลักสูตรที่ไม่ให้แบบไม่น่าเบื่อ มันมีหลักสูตร เจ บี ไม่เคยได้ยินหรือเปล่าไม่รู้เขาเรียกว่าเป็น micro credit อะก็คือไม่ใช่หลักสูตรที่ต้องเรียนเพื่อเอาปริญญาสามปีสี่ปีจะได้ แต่ว่าเป็นหลักสูตรที่อาจจะเป็นหนึ่งเดือนสองเดือนเขามี skill อะ แล้วเขาสามารถไปทำงานได้เลยตอนที่เรียนไม่จบแล้วมีรายได้ ก็จะทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขาแบบ มีความคุ้มค่าในการมาใช้ชีวิตใน ซี อาร์ ยู อะจากการที่ใช้เวลาจากการที่ใช้ค่าเทอมค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถสร้างรายได้ได้อย่างนี้เป็นต้น อีกอันหนึ่งที่คิดว่าจะต้องทำแน่ๆก็คือว่า คนรุ่นใหม่เขาต้องการมันมีความหลากหลายจะทำไงที่จะตอบสนองต่อความต้องการที่หลากหลายเขาสไตล์การใช้ชีวิต วัฒนธรรมความความคิดแม้แต่เช่นเรื่องเรื่องเพศสภาพเงี้ย มันไม่ใช่แค่มี male female หรือผู้หญิงผู้ชายอย่างเดียวเพราะฉะนั้นจะทำไงให้เขาอยู่ได้แบบมีตัวตนอ่ะ ได้รับการยอมรับเนี่ย make their voice to be heard โอเคเป็นต้น อันนี้คือสิ่งที่ที่ที่จะต้องทำเพื่อให้เขารู้สึกได้ว่าเนี่ยมันคือที่ที่เขาสามารถมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข มีอิสระมีเสรีภาพ แล้วเห็นคุณค่าของตัวเอง ถ้าทำนี้ได้คนรุ่นใหม่อย่าง เจ บี ต้องสนใจ ซี อาร์ ยู แน่ๆนั่นคือสิ่งที่จะทำ
ครับ ครับ